เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปรับของฟรีนะครับใน map ที่มีชื่อว่า World Zero นะครับ map นี้นะครับคุณผู้ชมสามารถพิมพ์ชื่อ map แล้วกดค้นหาได้เลยนะครับแต่สำหรับใครที่ขี้เกียจพิมพ์นะครับก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ครับผมได้ทำการทิ้งลิงก์ map เอาไว้แล้วนะครับผมนะโอเคแล้วเราก็กดจอยเข้าไปใน map ได้เลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติม Robux แล้วแล้วก็ นี่เลยร้าน SnowBoltz ร้านรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server เปิดให้บริการผ่านทางแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ SnowBoltz นอกจากนี้ยังมี Roblox Vision Toy Code และ Roblox Toy Code อีกด้วย หากคุณผู้ชมสนใจแล้วแล้วก็รายละเอียดอยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ พอเราเข้ามาใน map แล้วใช่ไหมครับก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับเขาจะให้เราทำการเลือกตัวละครนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเลือกตัวนี้แหละนะครับนะโอเคกดเลือกตัวละครไปนะครับ ก็จะมีปรับแต่งอวตารของตัวละครนะครับคุณผู้ชมชอบแบบไหนก็ปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับผมของผมเอาเดิมๆเนี่ยแหละครับ โอเคพอเราเข้ามาในเกมแล้วใช่ไหมครับเราก็จะเกิดตรงนี้นะครับทุกคนให้ทุกคนเดินมาตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็เข้าประตู Event ยี่สิบเอ็ด Pilot ไปเลยครับผม รอสักครู่หนึ่งครับ ก็จะขึ้นมาให้เรากด Play นะครับเราก็กด Play ไปครับ และเขาก็จะวาร์ปเรามาอีกมิติหนึ่งนะครับให้เรามาต่อสู้กับโลกแห่งปีศาจนะครับทุกคนให้ทุกคนเดินมาตรงนี้นะครับนะแล้วก็รอครับ คืออีเวนต์เนี่ยภารกิจนี้ไม่ยากนะครับแต่ว่ามันยากตรงบอสนะครับเราจะต้อง save เอช พี เอาไว้นะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิควิธีการสู้กับบอสนะครับ สำหรับลูกน้องครับทุกคนก็สามารถต่อสู้ธรรมดาได้เลยนะครับกด skill ไปนะครับผม เราเจอบอสแล้วครับทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนต่อสู้ตามผมนะครับคือรอจังหวะนะครับพอมันใช้ skill ตรงนี้ปุ๊บเราค่อยเข้าไปบวกนะครับทุกคนมันจะได้เป็นการ save เอช พี นะครับเพราะว่าเจ้าบอสเนี่ยมันตีแรงมากๆครับบอกไว้ก่อน โอเคเรียบร้อยครับยังไม่หมดนะครับทุกคนคือเราต้องสู้กับบอสสามตัวนะครับนะตัวที่สามนี่จะยากสุดแล้วนะครับเราสามารถยื้อเวลาเพื่อเด้ง เอช พี ได้ครับแล้วค่อยกลับไปฟันกับมันใหม่นะครับผมเขาไม่จำกัดเวลาไงนะส่วนลูกน้องก็ต่อสู้ธรรมดาเลยครับ พยายามเดินล่อมันเป็นวงกลมนะครับ ให้เราฟื้น เอช พี แล้วเราค่อยกลับไปตีเนาะ เนี่ย เอช พี ผมเหลือ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ หรือไม่ก็รอมันลงดาบนะครับ พอ เอช พี เด้งมาแบบนี้ปุ๊บเราค่อยกลับไปฟันครับ เอาผมตาย เมื่อกี้คิดว่าแต่บอสมันตายบ้างเอ้ยโอเคพอเราตายตรงนี้ใช่ป่ะเราก็ขึ้นไปสู้กับบอสเหมือนเดิม นะครับ เอช พี มันลดเท่าไหร่ก็ลดเท่านั้นแหละทุกคนคือไม่ต้องไปเริ่มใหม่นะ โอเค เรียบร้อยไป ต่อไปไปบอสที่สามนะครับ เอ้า บั๊ก ไปเจอบอสแล้วนะครับทุกคนพอเรามาตรงนี้ใช่ไหมครับให้วิ่งไปใส่น้ำตกตรงนี้นะครับผม เขาก็จะวาร์ปเรามาตรงนี้นะครับมาเจอบอสตัวสุดท้ายนะครับผม บอสตัวนี้ skill ไป อ่าตรงนี้มีที่ให้จุกเยอะหน่อยนะครับนะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันแคบนะครับอาจจะสู้กับบอสยากเนาะ เราก็วิ่งไปแล้วก็ใช้ skill อ่ะพอมันแบบนี้ครับเราก็สวนเลยฮะพอสวนเสร็จแล้วก็ฟันครับผม ฟันแล้วก็ถอยออกมาครับรีเลือดแป๊บ แล้วก็ skill มาสวนมาเลยฟันฟันไปยับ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  skill ไปแล้วก็ถอยกลับ ผมตายไม่ได้แล้วนะครับถ้าตายอีกครั้งนี่คือต้องไปเริ่มใหม่เลยนะทุกคนนะไปเริ่มตรงจุดแรกเลยนะครับผมเพราะว่าผมตายครบสามครั้งแล้วไงครั้งนี้ครั้งสุดท้ายห้ามตาย เรียบร้อย วู้ก็จะมีมังกร Twenty One Pilots ขึ้นมาตรงนี้นะครับผม ยังไงต่อ อย่าบอกนะเราต้องสู้กับมังกรนะไม่ไหวนะ สู้กับมังกรนี่คือตายแน่นอน แล้วมังกรก็สลายหายไปนะครับผม โอเคพอไม่มีบอสไม่มีมังกรแล้วหายแลกเลยอ่าเราได้ของมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูที่กระเป๋าเรากันหน่อยนะครับว่าไอเทมที่เราได้มาเนี่ยจะเท่ขนาดไหนนะครับ นี่คือหมวกที่เราได้มาครับผมหมวก Twenty One Pilots สีแดงอ่าโคตรเท่เลยทุกคนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับของฟรีในวันนี้ถูกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่าครับและถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ยังไงครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊าย